โอเคครับ สวัสดีครับ ผมเรเชสิทธิ์จากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ ตอนนี้แดดส่องหน้ามากเลย ผมอยู่กับน้องแคลร์นะครับ อ่า โอเค น้องแคลร์แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมชื่อนายสุรโชคเหมทุลินนะครับอ่าก็มาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ
ครับ โอเค ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการ run เจ้าตัว Visual Studio Code นะครับ บนเบราว์เซอร์นะครับ ผ่านบริการของทาง Microsoft Azure นะครับ ซึ่ง อ่า เบื้องต้นก่อน อันนี้ก็น้องเขาแชร์หน้าจออยู่นะครับ ก็เป็นหน้าจอที่ เอ่อ จะเห็นว่า VSCode เรารันอยู่เบราว์เซอร์ แล้วก็ อ่า ทางแคลร์ช่วยทำการสวิตช์มาที่ตรงส่วนที่เป็นผลลัพธ์หน่อยครับ
นี่ครับ
อ่า โอเค แคลร์ได้ทำการทดสอบง่ายๆในการ new project ที่เป็น Next.js นะครับ เป็น React Framework นะครับ เอส เอส อาร์ แล้วก็ run ให้เราดู เอาละเบื้องต้นก่อน คงเกิดคำถามว่าทำไมเราต้อง อ่า run เจ้าตัว VSCode Browser ด้วย คำตอบง่ายๆคือในอนาคตเนี่ยนะครับ เอ่อ เราบางทีเราต้องการจะเขียนโค้ดบน iPad ถูกต้องไหมครับ บนมือถือหรือบนที่ไหนก็ได้ โดยที่เราไม่ต้องไปแคร์ว่าเราจะมีโน้ตบุ๊กอยู่หรือเปล่า เราสามารถล็อกอินจากเครื่องคอมพิวเตอร์ไหนก็ได้ ถูกต้องไหม ตอบพูดง่ายๆคือนี่คือวิธีการตอบโจทย์นะครับ ก็บางคนอาจจะมีเครื่องที่ไม่แรงไม่เร็วอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็ไม่อยากจะเอาเครื่องกลับนะครับ คุณก็สามารถรีโมทไปทำได้ แน่นอนครับ มีค่าใช้จ่ายครับ แต่ว่า อ่า Microsoft เองเนี่ย ก็เขาเรียกว่าให้ทดลองใช้งานฟรีก่อน อ่า สิบสอง เดือน ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาสมัครนะครับ แล้วก็สอน setup ให้ดูเลย โดยที่น้องแคลร์เนี่ยจะเป็นเขาเรียกเป็น expert นะครับ ในการที่จะไกด์ผมสอนผมนะครับ ก็ assign ไปเรียบร้อยแล้ว นั่นทำได้แล้วนะครับ เอาละ ไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะขออนุญาต อ่า สวิตช์กลับมาที่หน้าจอผมนะครับ ก็ผมขออนุญาต stop อ่า การ sharing ของฝั่งน้องแคลร์ก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะทำการ share screen ผมเองนะครับ ก็กด share screen เอาล่ะ ตอนนี้แคลร์เห็นหน้าจอพี่ไหมครับ
เห็นครับ
อ่า โอเค ก็ตอนนี้ อ่า เริ่ม share screen แล้วนะครับ อืม แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามัน record หน้าจอไหนเป็นหน้าจอหลัก เข้าใจว่าหน้าจอหลักคือ อ่า โอเค กี้กำลังแชร์หน้าจอนี้ ตอนนี้เบื้องต้นก่อนนะครับ ผม อ่า ต้องทำการไปนะครับ ที่เว็บไซต์ชื่อออนไลน์นะครับ visualstudio dot com นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ พอไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะขอคุณล็อกอินด้วยตัวล็อก อ่า เขาเรียกว่า ล็อก อ่า อันนั้นไม่ใช่ล็อกเอาท์ Outlook
อืม
นะครับ อ่า คุณก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ จากนั้นเนี่ย มันจะ โดยปกติมันจะขึ้นไหม เราเลือก plan ก่อนใช่ไหม ว่าจะเป็นแบบเสียตังค์ไปเลยหรือของฟรีนะครับ ในกรณีเนี่ย พอดีผม cancel ไปละ ผมต้องมานั่งกดตัวที่ชื่อว่า create plan ใช่ไหม แค่
ใช่ครับ
อ่า นั้นผมกดเลยนะครับ พัวนะ create plan อันนี้ สำหรับคนที่มันขึ้นหน้าจออย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย ก็เลือก location เป็น Southeast Asia นะครับ แล้วก็คุณจำเป็นต้องทำการ create ตัว free Azure account ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับใครสามารถพูดแทรกพี่ได้เลยนะ เดี๋ยวกลายเป็นพูดอยู่คนเดียว
<chuckles> โอเคครับ
แต่ประเด็นคือผมมี
<chuckles>
Azure account อยู่แล้ว แล้วก็เคยใช้บริการไปแล้ว ผมไม่แน่ใจว่ามันจะ reset ให้ผมเปล่านะครับ ก็จะลองสมัครก่อน จะกดไปเลยครับ แล้วก็เลือกตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
กดเลยนะ ก็ start free นะครับ ก็เข้าใจว่าเดี๋ยวมันจะทำการให้เราสมัครแล้วก็ผูกบัตรเครดิตเรานะครับต้องใช้บัตรเครดิตนะครับ แต่ว่าก็ตามที่มันเขียนเอาไว้นะครับ มันจะไม่มี auto อ่า charging ก็คือพูดง่ายๆถ้าเราไม่ทำการตอบ accept มันหลังจากที่หมดอายุไปแล้วเนี่ย มันก็จะไม่ชาร์จเราใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับนั้นก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ ก็ระหว่างที่มันรอนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัว VSCode เนี่ยนะครับ VSCode เนี่ยเราสามารถเขาเรียกว่าติดตั้งนะครับบน Amazon ติดตั้งบน GitHub หรือติดตั้งบนเซิร์ฟเวอร์เราได้ด้วยนะ อันนี้แคลร์รู้ไหม
อ่า ไม่รู้เหมือนกันครับ
เนี่ยก็คือตัว VSCode เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันคือ Open Source นะครับ เราสามารถดาวน์โหลดแล้วก็มา deploy ลงบนเบราว์เซอร์เราได้เลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราไป
อืม
search ใน YouTube เนี่ยจะเห็นว่าบางคนก็จริงๆการ deploy บนเบราว์เซอร์มันมีมานานแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าเขาเพิ่งจะมาทำโชว์ให้ดูบน Microsoft Azure เอาล่ะมาละนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นมาให้เลือกประเทศใช่ไหมก็เบอร์โทรมือถือนะครับอันนี้ต้องใส่บัตรเครดิต
ใช่ครับ
ถูกปะเพื่อใช้ในการ identify กด
ใช่ครับ
expand ลงมา อันนี้ทำยังไงเนี่ย อันนี้ต้องใส่อันนี้ก่อนปะเพื่อยืนยัน
อ่า ต้องใส่ก่อนครับ
โอเคนั้นก็จะ
ใช่
text me นะครับ แล้วดูซิมันจะใส่มาที่เบอร์มือถือไหม ขั้นตอนนี้ถ้าเกิดใครไม่อยากจะดูก็สามารถผ่านไปได้เลยนะครับ ก็ผมรอ verify code นะครับ มาแล้วนะครับ หกหกสี่สี่แปดสี่ครับ โอเค verify เลยนะครับอ่าผมคงขออนุญาตซ่อนก่อนนะครับ เผื่อว่ามันโชว์ข้อมูลบัตรเครดิตผม โอเค นี่มันโชว์จริงๆด้วย โชคดีที่ผม move ทันนะครับ
อืม <chuckles>
ก็ผม move มาที่อีกหน้าจอหนึ่งนะครับ ก็แน่นอนพวกเราคงจะไม่เห็นบัตรเครดิตผมนะครับ ก็กดในใครเห็นยังไงก็ทำไม่เห็นแล้วกันเอาล่ะ ผมกดนะครับ ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กด accept พอดีมันเคยผูกไว้แล้ว มันก็น่าจดจำแล้วก็กด sign up เอ่อผมขอดูนิดนึงนะครับ มันให้เสียตังค์ไหม เพราะที่ดูเหมือนจะไม่มีนะครับ ก็กด sign up ผมเริ่ม confirm ละนะครับ ก็พูดง่ายๆคือเรากรอกข้อมูลบัตรเครดิตเข้าไปแล้วก็ confirm ก็จะขึ้นหน้าจอเนี่ยนะครับ confirm your information คราวนี้ระหว่างเรา confirm ผมจะสวิตช์ไปที่หน้าจอนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะนั่นแล้วก็เอาเอ่อในส่วนของเอ่อขออนุญาตดูหน่อยซิว่ามัน confirm เสร็จหรือยังนะครับ ใช้เวลา โอเค เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้ ผมอาจจะ โอเค ทางแคลร์เห็นใช่ไหมครับ
เห็นครับ
ที่มาหน้านี้แล้วทำไงต่อครับแคลร์
โอเคครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปที่ create plan ได้เลยครับ
ก็กดปุ่มไหนครับ
อ่าไปไปไปที่แท็บแท็บเดิมครับ
ก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ ก็คือต้องหลังที่
ใช่
create plan ปุ๊บพี่ refresh ตรงนี้ใหม่นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็น free trial ถูกต้องไหมครับ location ก็ต้องเซตปะไม่ต้อง
ใช่ครับ
ให้พี่ทำอะไร
ก็เป็น Southeast Asia
ตอนนี้เอ่อเท่าที่พี่ดูก็คือมันกดอะไรไม่ได้ มันค้าง
อืม
มันช้าปะหรือว่าไง พี่ create อยู่นะครับ ต้องทำยังไงแคลร์
เออของผมมันขึ้น Southeast Asia เป็น auto ให้อยู่แล้วอะครับ
พี่เข้าใจว่าน่าจะต้องกดตรงนี้เลยมั้ง create code plex เลยป่ะ
ครับ
code space เลยป่ะ กดเลยนะ
ครับ
อ่า มาต้องกดตัวนี้ก่อนมีบั๊กแล้วกด create เลยป่ะครับ
อืม create เลยครับ
อ่า โอเค ก็ตอนนี้กำลัง create plan นะครับ plan นี่มันอารมณ์เหมือนกับ เอ่อ ก็คือ plan นะ plan ก็คือหนึ่ง plan หนึ่ง
อืม
plan มีได้หลายโปรเจกต์ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
ประมาณนั้นนะครับ ก็กระบวนการนี้นานไหมครับ ในการ create plan
ก็ใช้เวลาไม่นานครับ ก็รอสักพักหนึ่ง ก็น่าจะ create plan สำเร็จแล้วครับ
ครับ ตอนนี้ระหว่างที่รอ create plan เนี่ย เดี๋ยวเราจะลอง new project ซึ่งมันก็ไม่ได้อ่าจำเป็นคือพูดง่ายคือมันไอมันเป็นเหมือนกับอ่าถ้าเกิดเคยดูคลิปพี่อ่ะพี่จะมีสอนคลิปเกี่ยวกับเรื่องของ Amazon นะครับ พวก Elastic Beanstalk มันก็จะเหมือนมีให้เราเลือก
อืม
environment ว่า โอเคคุณสามารถเลือก environment ที่เป็น Node.js นะ คุณสามารถเลือก environment ที่เป็นพวก Java อันนี้จะอารมณ์โมเดลกันเดียวกันไหมเหมือนเลือกเซิร์ฟเวอร์มีให้เราเลือกไหมฮะ อันนี้ time out นะครับอ่า resource อ่าผมอาจจะต้องกด create ใหม่มั้ง access fail นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าผมเคยสมัครไปก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับ ผมจะขออนุญาต refresh ก่อน แล้วก็กดใหม่ทีนะครับ ชัวร์รอบที่สอง ถ้ารอบนี้ไม่ได้อีกอ่ะ เดี๋ยวจะใช้วิธีการคือให้ทาง
อ่านี่ได้แล้วครับ
ได้เหรอ โอเค ก็ code space อ่ะ
คราวนี้
CMDev แล้วกันง่ายๆนะครับ
อืม
แล้วก็ git repository คือต้อง sync กับ git ด้วย
ใช่ครับ
มันไม่ sync ได้ไหม ไม่ยอม
อืมไม่ได้ครับ
แล้วพี่ต้องใส่อะไรเข้าไปอย่างเงี้ย
มัน ก็ต้องใส่เป็นอ่า repo git project ครับ
โปรเจกต์ ก็คือพี่ต้องทำการไปที่ Git พี่ก่อน ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
GitHub แล้วพี่ก็ new Git ขึ้นมา ถูกต้องปะอ่า โอเค
ใช่ครับ
พี่ก็จะ new ขึ้นมาเลยนะ ไปที่ Git แล้วก็ new ก็ตั้งชื่อว่าอะไรเดียอ่า VSCode อ่า demo แล้วกันนะครับ ก็ชื่อโอเคอยู่ เป็น public ก็ได้ เป็นอะไรก็ได้นะ public เป็นอะไรกัน
ครับ
ชัวร์ นะครับ ก็พี่ก๊อปตัวนี้เหรอ
อ่าก๊อปแค่ด้านบนครับ
ตัวบน ด้านบนนะ
โค้ดโม อ่า codemobiles with
อ่า พูดมาเลยก๊อปอะไร พี่ก๊อปงี้เหรอ
อ่าอ่าลบในส่วนของอ่าจิตจิตนะครับก่อนอ่าใส่ใส่ชื่อด้วยครับก็โอเค
นี่เหรอ อ่ะ อย่างนี้เหรอ
ประมาณนี้ครับใช่ครับ
อ๋อ แค่นี้เอง คือเมื่อไงมันบังคับว่าจะต้องลิงก์กับเจ้าตัว GitHub เท่านั้น ไป GitLab อะไรไม่ได้เลย
อืม
เหรอ
ไม่เคยทดลองกับ GitLab ครับแต่ว่า
อ๋อ
ใช้เป็น Git ใช้เป็น
อ่าโอเค อันนี้มันอันนี้เป็นคำถามปลายเปิดก่อนแล้วกันนะ
GitHub อยู่ครับ
พูดง่ายๆนี้ทุกคนที่จะลองก็ต้องใส่เป็น
อืม
อ่า GitHub ไปก่อนนะครับ Instance Type นะครับ เข้าใจว่าคือสเปคของตัว ซี พี ยู ว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ อ่า Standard Basics นะครับ C core อ่า ก็โอเค เราเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน Standard นะครับ อ่า Suspend นะครับ ก็คือพูดง่ายๆถ้าไม่ทำอะไรก็ให้มันหยุด stop ไปเองเนาะ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
ใช่ครับ
อ่า ตัว dot file นี่คืออะไร ต้องใส่ไหม ไม่ต้อง
อ่าไม่ต้องครับ
โอเค กดเขียนเลยนะ
ใช่ครับ
โอเค ก็ผมเริ่มเขียนละนะครับ ก็ณตอนนี้ โอ้ มันก็จะมานะ VSCode ต้องทำให้มันมี acting นิดหนึ่งนะ
<laughs>
อ่ะ โอเค พี่ไม่แน่ใจว่าเขาเห็นหน้าเราวะเนี่ย พี่อยากให้เราเขาเห็นหน้าพวกเรา
อืม
นะครับ เอ่อ hide video panel นะครับ hide video meeting show name animation ก็ไม่เป็นไร ก็ตอนนี้ใช้เวลานานไหมครับในการ initial
อ่าถ้า initial ตอนแรกเลยก็จะใช้เวลานานหน่อยครับก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งครับ
ครับ ใช้เวลาสักอย่างทุกคนเห็นครับ
แต่ว่า
เชิญครับ
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอ่า initial เสร็จแล้วเนี่ยแล้วเราปิดไปแล้วมันยังไม่ suspend เนี่ยเราก็สามารถเปิดมาใหม่แล้วมันจะโหลดเร็วขึ้นครับ
อ๋อ โอเค ก็พูดง่ายๆครั้งแรกจะนาน ครั้งต่อไปจะเร็วขึ้น
ใช่ครับ
อ่า โอเค อ่า <laughs> แดดมันส่องหัวมากเลยนะ พอดีพี่ เอ่อ เขาเรียกว่าแดดมีกระจกอยู่ด้านบนส่องเข้ามาเต็มๆเลยนะครับ ไม่ได้หัวล้านนะ <laughs> โอเค
<laughs>
เสร็จแล้วนะครับ ก็ดูดีนะ พี่ต้องทำอะไรครับ เพื่อจะ new project
ก็ไปที่อ่าคอมไอ terminal ครับ
อ่ะ เบื้องต้นก่อนพี่จะอนุญาตให้เราสามารถรีโมทเข้ามาที่หน้าจอพี่ได้นะครับ ก็พี่ remote control แล้วก็ auto accept นะครับ เราสามารถยิง request เพื่อมา control หน้าจอพี่ได้เลย
อืม
อ่ะ เราได้เป็นคน present นะครับ อ่ะ เข้ามาอันนี้ฮะ
โอเคครับ
อ่ะ ลองขยับเมาส์ดูซิได้ไหม
เดี๋ยว
อ่า โอเค นั้นเชิญเลยครับ นั้นสาธิตหน่อยครับว่าจะ new project ยังไง
ก็ทำการเลื่อนตัว terminal ขึ้นมาครับ
อ๋อ เลื่อนได้เลย โอเคครับ เยี่ยม
ใช่ครับแล้วก็ npx
npx ก็คือคำสั่งในการเขาเรียกว่า
clean
install and run นะครับเราไม่จำเป็นต้อง npm next
create next app
นี่เราจะสร้างโปรเจกต์นะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นมา เท่าที่ดูก็คืออมันทำการมีลง Node ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ก็ตั้งชื่อว่าอะไรดี เอาเป็น
ตั้งชื่อเป็น
เอาเป็น ซี เอ็ม อ่า VSCode แล้วกันนะครับ ออนไลน์ด้วยนะครับอ่ะ enter เป็น default นะ enter enter เดียวเลยรัวๆเลยครับอ่า
ใช่ <laughs> ครับ
พี่สามารถ split ตรงนี้ได้ใช่ไหมโอ้เร็วกันนะ พี่จะลองดูว่ามันใช้ Node เวอร์ชันอะไร สิบสอง ก็โอเคนะนะครับ แต่พี่ไม่แน่ใจว่าเราสามารถจะทำการติดตั้งพวกอ่า global เข้าไปได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน กดปิดไปก่อนเนอะเอาละเสร็จแล้วเชิญต่อเลยครับ
โอเคครับ เราก็เข้ามาดูในส่วนโอเค ส่วนนี้ครับ ก็จะมี
อืม
อ่า Data ต่างๆของอ่าตัว next ขึ้นมาครับ
อือฮึ
ก็เราได้ติดตั้ง next เรียบร้อยแล้ว เราก็ลองทดลองอ่ารันดูนะครับ
อืม ก็ yarn dev
ใช้ yarn dev นะครับ
นะครับ yarn dev cannot find นะครับ
อ๋อ ต้อง ซี ดี ไปก่อนครับ ซี ดี เข้าไปที่ ซี เอ็ม VSCode
อ๋อ แปลว่า workspace นี่มันสร้างให้เรา
Code ออนไลน์
แต่พี่ว่ามันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ มันเป็น มันเป็นตัวนั่นอีกอันหนึ่งโอเค ต้อง ซี ดี ไปก่อน
แล้วก็ yarn dev ครับ
ครับผม
โอเค
อ่า คราวนี้จะ test ยังไง ใช่ไหม
ใช่
ก็ อ่า เชิญเลย demo เลยครับ
อ่าโอเคครับ เราก็ตามลิงก์นี้เข้าไปครับ กด
ก็คือ
Command คลิกไป
กด command หรือบนเครื่อง Mac คือกด command ค้างไว้ แล้วก็เมาส์ไปคลิกใช่ไหมขออนุญาตกลับมาตรงนี้นะ
ใช่ครับ
คือเห็นตรงนี้ไหมคลิปบางคนอาจจะมองไม่ทันนะครับ เอาเมาส์มาจิ้มตรงนี้นะครับ
อืม
แล้วก็จะเปิด อันนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็บางคนบอกโหงี้เขียนบนคอมเร็วกว่า ก็ให้นึกภาพว่าถ้ากูไม่มีคอมอ่ะ ตอนนั้นไม่มีคอม
อืม
มีหรือมีคอมช้าๆนะครับ อ่า ก็การเขียนเงี้ยตอบโจทย์ เช่นเขียนบน iPad นะครับ ร้านกาแฟ iPad ตัวหนึ่งเข้าไปเขียนได้เลย เพราะโค้ดทุกอย่างปกติเราก็จะเก็บขึ้นจิตอยู่แล้วนะครับ เอาล่ะก็ next ได้ คราวนี้เรามาลองเขียนโค้ดกันดู พี่ขออนุญาตที่จะลองใช้ shortcut key นะ เช่น command P อ๋อ ขึ้นเลย command key ก็คือ command หรือ control P นะครับ ก็คือเป็นการค้นหาไฟล์ ผมจะลองทำการแก้ไขคือ index อ่า ได้ feeling ที่คล้ายๆกันนะ เข้ามาละ ผมจะทำการลบให้หมดนะครับ ก็ชั่ว แล้วก็แน่นอนผมจะทำการสร้าง component ขึ้นมาใหม่นะครับ ประเด็นคือในกรณีนี้ผมจะต้องทำการ export ใช่ไหม
ใช่ครับ
default นะครับ แล้วก็ทำเป็นฟังก์ชันนะครับ อาจจะชื่อว่า index แล้วกันนะครับ อ่าเข้าใจว่าจะต้องอ่า index เท่ากับนี้เนอะนะครับอ่าแป๊บนึงนะพี่
อืม
constant บัวโอเคไม่ต้องไม่ต้องแค่นี้แค่นี้พอพอดีจำไม่ค่อยได้ แล้วก็ return นะ นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อ่าอาจจะเป็นตัวนี้แล้วกันเนอะ แล้วก็ใส่ เอช หนึ่ง เข้าไป เอช หนึ่ง เหมือนไม่ทำงานอ่ะ พี่ใส่ div ก็ไม่ทำงานนะครับไอตัวนี้ไม่แน่ใจว่า config ได้หรือเปล่านะครับ ก็ใส่ เอช หนึ่ง เข้าไปก่อน โอเค ใส่ code mobile เข้าไป อันนี้ hot reload ด้วยนะ หมายความว่าไง หมายความว่าตัวนี้จะ refresh อัตโนมัติปะไม่ พี่ต้องเอาเมาส์มาจิ้มเอง ก็พี่ refresh แล้วนะ แต่เท่าที่พี่ดูตอนนี้ก็ พี่ยังไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงที่ฝั่งเนี้ย อันนี้คือมัน error ใช่ไหมน่าจะเกิดจากการที่พี่ใส่อย่างนี้ผิดนะครับ อ พอจำได้ไหม index ไม่น่าจะเป็นคำ index นะ
เออ
น่าจะเป็นคำสงวนหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ
อืม
เอ่อ reference จริง ๆ มันต้องแล้วก่อนนะ พอดี ปกติผมจะใช้ snippet gen ตลอดเลย ขออนุญาตดูโค้ดนิดนึงครับเอ่อ index พอดีผมใช้ snippet gen ตลอดเลยเอ่อเป็นฟังก์ชัน index จริงๆ เป็นฟังก์ชัน export default นะครับ ผมขออนุญาตใส่ฟังก์ชันไปตัวหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยชุดนี้ มันต้องเป็นฟังก์ชันอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ไม่ต้องใส่ โอเค ต้องเป็นอย่างนี้แทนนะครับ
อืม
เอาล่ะ คราวนี้ดูใหม่ทีเพื่อให้ประกาศอย่างนี้นะ ผมจะลองขยายฟอนต์ดูก็ได้ control บวก หรือ command บวกอ่าได้นะนะ ขยายฟอนต์ได้ด้วยนะ เหมือนเราเขียนบนนั่นเลย นะครับ ก็ refresh ดูนะครับว่าคราวนี้จะได้ยังอ่าได้ละ ใช่ไหมอันนี้ก็ work นะ แต่ประเด็นคือ ปกติพี่จะไม่มานั่งดุ้นสดอย่างเงี้ย พี่ก็จะลง extension
ก็
นะครับ อ่า ผมก็เราเรากำลังพูดถึง extension เดี๋ยวจะลง extension เช่น อ่า extension เกี่ยวกับ อี เอส เจ็ด ลงได้ไหม
ลงได้ครับ
อ่านั้นเราลองเลยนะ ตัวนี้ปะ
ใช่ฮะ
กด install เลยนะครับ ก็ลง extension แต่ว่าเห็นบอกว่าบาง extension ก็จะลงไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เช่นอะไรวี
ก็ วี เอส Code Icon ครับ
เอส Code ไอ้คำว่าลงไม่ได้มันจะเป็นยังไงอ่ะ
มันจะ มันจะขึ้นอ่า
อย่างนี้
alert มาครับใช่
อ๋อ มันลงไม่ได้นะครับ เอาล่ะเมื่อกี้น่าจะลงเสร็จแล้ว ตัว Prettier ลงได้ไหม ตัวจัด format
Prettier ลงได้ครับ
อ๋อ Prettier ลงได้ อ่าโอเค นั้นก็ลองลงเลยเนอะ เอาล่ะ เอ่อ reload require นะครับ ผมก็สั่งให้มัน reload เข้ามาใหม่ โอเค มาละ แล้วก็กดจิ้มตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เลือกตัวนี้เหมือนเดิม ก็ตะกี้นี้พี่พี่จะ new file มาชุดหนึ่งแล้วกัน ได้ไม่ไปยุ่งกับตัวนี้ uh, in order to use pull request นะครับ อันนี้ไม่เป็นไร พี่จะ new file เนอะใช่ไหม new งี้แล้วพี่อาจจะทำการสร้างชื่อว่า
ครับ
home js นะครับ แล้วก็จะลองดูว่า snippet work ไหมก็ rfc อ่าโอเค เฮ้ย work ว่ะ มัน gen ให้เราใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าปกติพี่ไม่เคยจำ syntax นี้เท่าไหร่นะแต่ให้มัน gen ให้ก็เป็น
อืม
เอช หนึ่ง นะครับ มันจะมีเซตพวกอ่า helmet นะครับ helmet ที่มันเป็นลักษณะเหมือนใส่มันเด้งขึ้นมาเพื่องั้นมันต้องเป็นเซตที่ preference เนี่ย แต่นี่มันไม่มี แต่ก็ไม่เป็นไร เอาเท่าที่มันได้ก่อน ก็ save home เข้าไป อันนี้ก็ต้อง yarn dev ใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเค cd ไปก่อน แล้วก็ yarn dev เอ่อคราวนี้นอกจากเอ่มนอกจากเราเขียน Node แล้วพวก Java ได้ปะ Java ขีด version เอ่ม Java ขีดขีด version สะกดผิดปะ ver ก็ถูกนี่ ถูกปะ
ถูกครับ
เออ แต่ว่าเหมือนมันรู้จัก Java นะ แต่ว่ามันเป็น Java ในแบบที่ไม่ใช่อย่างที่เราเข้าใจอะนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
อืม
Java เวอร์ชันอะไร ก็ Java ขีดเวอร์ชันปะหรือขีดอ่าโอเคมาละ ก็จะเป็น Open เอส ดี เค หนึ่งจุดแปด ก็มันเหมือนมันลงให้เราพร้อมหมดเลยนะครับเอาละอย่างนี้เสร็จละ คราวนี้พี่ก็จะต้องมาที่อันนี้ใช่ไหมไว้ตัว test อ่า คราวนี้ก็เกิดคำถามว่าถ้าเกิดพี่จะทดสอบก็ต้องเป็นละ
ใช่
slash home ป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อโอ้ช้างกันนะแต่มันครั้งแรกป่ะ
อืม ค่อนข้างครับก็ก็ไอตัวของนี้ผมว่ามันช้าปกตินะครับ
อืม พี่ว่าก็อารมณ์ก็คือตอนนี้เขาน่าจะยำกันอยู่ระหว่างฟรีแบบเสียตังค์นะครับ
อืม
พี่เข้าใจว่าเดี๋ยวพอถึงจุดจุดหนึ่งที่เขาเรียกว่ามันมีเสียตังค์เนี่ยก็น่าจะเป็นอีก bandwidth หนึ่งอ่ะน่าจะเร็วขึ้นแต่พี่แค่กังวลว่ามันช้าหรือว่ามัน
อืม
run ไม่ได้เลยนะครับ พี่ใส่ slash home ไปเอ่อพี่รู้สึกว่ามันน่าจะเดี้ยงไปแล้วป่าวะ
อืม
ฉะนั้นพี่อาจจะ stop ก่อน แล้วก็ลองกดตรงนี้ใหม่นะครับ ปึ้ง อ่า พี่กดเข้ามาแล้วมันเด้งไหมมันต้องเด้งใช่ไหมอ๋อ โอเคผมช้า
ต้องเด้งครับ
ก็ดูซิว่าคราวนี้จะได้ไหม ถ้าถ้ามองในแง่นี้คือผมพี่คิดว่ามันน่าจะใช้เป็น ไอ ดี อี อาจจะไม่เหมาะกับ test ก็คืออารมณ์เหมือนกับว่าเอาไว้ run อ่าไม่เหมาะกับการ run เหมาะกับการเขียน coding นะได้เนอะ
อืมได้แล้วครับ
ครับก็อารมณ์แบบ ตอนนั้นอยากจะ coding อ่ะนะแล้วเดี๋ยวค่อยไป run ดูที่บ้านนะครับ
อืม
ก็โดยรวมก็ โอเคนะนะครับ มัน extension มันลงได้
ได้
จัด format command shift P อ่าได้นะ สามารถที่จะทำการ format เอกสารได้ อันนี้ config ขึ้นมาเหมือนเว็บทุกอย่างเลย นะนะจัด format ได้อะไรได้ shortcut ได้หมดนะครับ ก็ในคลิปนี้คงจะเท่านี้แล้วกันนะอืม ก็เอ่อพี่ไม่แน่ใจว่าอย่างพวก Angular Angular มันก็ new ได้ปะ ไม่รู้นะ
อืมไม่ชัวร์เหมือนกันครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งเหมือนมันจะต้อง
ไม่ได้
เขาเรียกว่าไงอ่ะ อ่าหมุนพี่ต้องถอยมา คำสั่งก็จะเป็น อ่าพี่เข้าใจว่ามันน่าจะ Angular ได้ ng อ่าอาจจะต้องเป็น npx แล้วก็ run Angular สร้างโปรเจกต์ Angular นะครับเข้าใจว่าต้องผ่าน npx อย่างเดียวอ่ะ จะลงจะลงได้ไหมอย่างเช่นอ่า npm i นะครับ แล้วก็ขีด g ลง global นะครับ แล้วก็อาจจะลงคำว่า node nodemon รู้จักปะน่าจะเคยผ่านตามาใช่
อ่าใช่ครับเคยผ่านมา
อยากจะลองกันว่าถ้าลงแบบ global มันจะได้ไหม อ่ะพี่ลงไปละ แล้วก็ nodemon ดูเนอะว่าได้ปะไหนๆแล้วก็ไหนๆละเออ ได้ว่ะ
อืม
แล้วถ้าเกิดพี่จะ new project Angular พี่ก็น่าจะ new มันเหมือน hard disk พี่อะเนอะพี่ก็น่าจะอะไร npm i ขีด g แล้วก็ Angular นะ พี่จะหาเว็บไซต์ Angular ดูสิ ว่าได้ไหม เอาให้สุดนะ แล้วก็อาจจะ search คำว่า Angular นะครับ C L I เคยเขียนไหม Angular
อ่าไม่เคยครับ
เนี่ยนี่ install
อื ม
ก๊อปเลยนะครับ ชัวร์เลย เราจะได้เอาให้สุดไปเลยว่ามัน Angular ได้ไหม เอ่อพี่ play ได้ปะ อ๋อต้อง allow ก่อน โอเค แต่ ประเด็นคือระหว่างที่มันรอมัน new project Angular อะไรพวกเนี้ย เราก็คงจะมีคำถามที่ว่ามันเร็วกันนะ คำถามที่ว่าแล้วเราจะปิดบริการยังไงวะ เพื่อเราจะล้างหรือจะลบมันทิ้งอ่ะ พอรู้ไหม
อ่าลบตัวโปรเจกต์ทิ้งเหรอครับ
อืม
ก็ต้องเข้าไปที่หน้า environment ครับ
เหรออ๋อโอเคผมลง Angular ได้นะ
แล้วก็ลบ ก็มีคำสั่ง delete อยู่
work มากเลย พี่ลง Angular ได้ แล้วก็ Angular เวอร์ชันล่าสุดเลยนะ
อืม
Angular Angular เก้า นะครับ อันนี้พี่จะลอง new project Angular เลยนะ ดูว่า new ได้ไหมก็ ng โอ้โห ไม่ new นานมากแล้ว อืม ng เอ่อ ng new ถ้าไม่ผิดนะ ชื่อว่า อ่า ng demo แล้วกัน enter เลย โอเค อ่า routing ต้องการ default เป็น ซี เอส เอส เออ work ว่ะ ใช้ได้นะ นะครับ ก็มันพี่ว่ามัน work ในกรณีบางคนแบบเครื่องเครื่องผมแม่งช้า ผมลง VSCode แล้วมันช้า อ่า นั้นอยู่ก็เข้าเบราว์เซอร์เลย dev แล้วก็เรียนได้เลยเนอะนะครับ ก็อันนี้ประเด็นคือถ้าเกิดพี่เปิดตัวนี้ด้วย แล้วตัวนี้ด้วย เวลาพี่จะ browse พี่จะ browse เปลี่ยนโฟลเดอร์ยังไง
อืม
อ๋อ พี่ต้องมาที่ตรงนี้เหรอ อ่า โอเคอ่าถ้ามาตรงนี้ได้ พี่ก็น่าจะสามารถจะทำการ setting ได้ไหมอ๋อ มี setting เหมือนกันอ๋อพี่เปลี่ยนไอคอนได้ด้วยนี่ อ๋อ โอเค โอเค พี่สามารถเปลี่ยนไอคอนจากตรงนี้ได้ หรือติดตั้งไอคอนเพิ่มเติมได้ เอาละ ตรงนี้คือส่วนของไฟล์ แล้วก็ Open ใช่ไหมโอเค พี่ก็ต้องเลือก อันนี้คงต้องถอยมาใช่ไหมเนี่ย เอ่อ Open เอ่อ แล้วก็ถอยมาอีก แล้วก็ตัวนี้ใช่ไหมโอเคเปิดเลย
ใช่
อ๋อ มันก็เปิดหน้าต่างหนึ่ง ตอนนี้พี่สวิตช์มาที่โปรเจกต์ Angular ละนะครับ นี่เป็น Angular ป่ะเนี่ย พี่มั่นใจอ่ะ เหมือนมันยังเป็นตัวนี้อยู่นะ มันเป็น next อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่ทำอะไรผิด พี่ต้องปิด พี่ต้องปิด เมื่อกี้พี่พยายามจะเปิดใช่ไหมพี่ทำอะไรผิดป่ะ พี่ต้อง open folder ป่ะ
อืม
พี่ก็ open แล้วนะ
Open ใช่ครับ
แต่ว่ามันก็ยังไม่ถูกนะ อ่า พี่ต้องการจะ open ตัวนี้ใช่ไหม
อืมใช่ครับ
พี่ก็เข้ามาแล้ว แล้วก็โอเค เหมือนมันก็ยังรวนๆอยู่นะ หรือว่าพี่มั่วๆกันไม่รู้
อืม
อาจจะไม่อาจจะไม่
<laughs>
มันอาจจะไม่ได้รวนหรอก แต่พี่รวน
อันนี้นี่นี่
อ่ามาละ
มันขึ้นมาแล้วครับ
คราวนี้พี่จะเปิด terminal พี่ก็ต้องลากนี่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ เจ๋งดี อ่ะ ng serve อืม นะ ดูซิจะขึ้นไหม พอร์ต สี่พันสอง compile ถ้าอย่างนี้เราก็น่าจะรันอยู่บนแท็บเล็ตได้ใช่ไหม
อ่าได้ครับแต่ว่ามันมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งคือ
ครับ
อ่ามันใช้ในเบราว์เซอร์อื่นไม่ได้ครับก็ผมลองใช้ดูกับ Safari แล้วครับมันใช้ไม่ได้ครับ
ต้องใช้อะไร ต้องใช้
ต้อง
Chrome
Google Chrome ครับ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็ ก็เพิ่งเอา iPad แล้วก็ดาวน์โหลด Chrome มาแล้วก็ dev นะครับก็น่าจะได้อยู่นะครับ
ใช่ครับ
ก็พอเบราว์เซอร์มันน่าจะได้อยู่แล้ว นี่ก็ใช้ Chrome เอาละ รันเสร็จละ พี่ก็ต้องมาที่พอร์ต สี่พันสอง ใช่ไหม ก็อันนี้พอดีพี่ไม่ได้คลิกขีด Open แต่ว่าก็กดอย่างนี้แหละนะครับ โอเค Angular มาไหม ก็น่าจะมานี้นะคลิปนะครับ มีทั้ง New Project Angular ทั้ง React อ๋อเยี่ยมทุกอย่างได้นะครับ Extension Angular หลักๆ ก็น่าจะได้อยู่แล้วล่ะนะครับ ก็ส่วนมากก็จะพิมพ์ Angular แล้วก็จะมี Angular Snippet เก้า กดลงได้ไหม ได้นะ ผมว่าถ้าถ้ามันไม่เปลี่ยนแปลง
ได้
config อันนี้ก็ stop control C โอเคนะครับ โอเค เยี่ยมเลย Git นี่ก็ได้อยู่แล้ว
หยิบได้ครับ
ใช่ไหม งั้นพี่จะเนื่องจากว่าพี่ sync repository อยู่ที่ VSCode on demo ใช่ไหมพี่ก็ต้องถอยมาก่อน ใช่ไหมแล้วพี่ก็ git
อืม
dot แล้วก็ slash git commit แล้วก็ต้องสี่แล้วกันนะ comment แล้วก็ git push พี่ก็จะสามารถ push code ขึ้นไปที่ GitHub พี่ได้เลย ใช่ปะ
ใช่ครับ
ไม่รู้ได้ปะเนี่ย มันไปไหนวะเนี่ย
อืม
อ๋อ มันจะลิงก์กันก่อนอ่ะ มันต้อง authorize ก่อน จะขึ้นมา
อืม
อ่ะ พี่ก็ authorize เลยแล้วกัน โอ้ ใส่ password อีกเหรอ โอเค โอเค ตอนนี้ uh, you are sign into GitHub now and you close this page and can close อ่ะมันจะให้พี่ทำอะไร ให้พี่ close เหรอ
โพสใช่
อ่ะ โอเค close แล้วพี่ก็ commit เรียบร้อยละ คราวนี้พี่ก็คงต้องมาที่ GitHub พี่ละว่า
อืม
โค้ดมายัง มาแล้ว
นี่
โอเคเนอะก็น่าจะพอเห็นภาพโดยรวมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็ต้องขอบคุณน้องแคลร์ด้วย
อ่า
น้องแคลร์ก็ไป research มา ผมไม่รู้หรอก อันนี้ก็แคลร์เขาก็บอกไกด์ผมมา ให้ทำนู้นทำนี้แล้วเราก็ยังไม่รู้เลยว่าไอ้คลิปวิดีโอที่เราอัดเนี่ยมันจะสำเร็จหรือเปล่า
อืม
<laughs> จะ
<laughs>
work ไม่ว่าพูดกันตั้งนานเนี่ย ก็นะครับ ก็หวังว่าจะ work แคลร์มีอะไรจะเสริมไหมสำหรับ VSCode
ก็ไม่มีแล้วครับ
นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณแล้วกันนะครับ ที่อุตส่าห์รับฟังเข้ามา ถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดให้กำลังใจน้องแคลร์นะครับ อ่าน้องแคลร์โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ stop ตรงไหนเอ่ยนะ stop video.